Hello Good morning นะคะสำหรับน้องๆทุกคนนะคะพี่แพนวันนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะเอามาพูดหรือว่าอยากจะเอามาแชร์เนี่ยจะเป็นเรื่องของ Service Mind พูดถึงคำว่า Service Mind เนาะพี่แพนเชื่อว่า พวกเราทุกคนนะคะคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักคำว่า Service Mind ใช่ไหมคะ เพราะว่าพนักงานบริการทุกคนถ้าได้เคย เขาเรียกว่าผ่านหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งของพี่แพนเนี่ยเราจะต้องมีคำพูดเรื่องของ Service Mind ตลอดเลยแล้ว Service Mind มันสำคัญยังไง Service Mind คือการบริการด้วยใจเนาะออกมาจากใจเนาะไม่ใช่บังคับเนาะ พี่แพนมีกิจกรรมให้ทุกคนเล่นก่อนค่ะ สิ่งแรกเนาะพี่แพนให้ทุกคนกอดอก กอดอกนะคะ แล้วก็ก้มมอง แขนของตัวเองนิดนึงว่าแขนไหนของเราอยู่ข้างบน บางคนบอกว่าขวาบางคนบอกว่าซ้ายใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร รอบที่สองค่ะ พี่แพนอยากจะให้เราทำท่ายาก ก็คือให้ลองกอดอกโดยเอาแขนที่อยู่ข้างล่าง ขึ้นมาไว้ข้างบน และแขนที่เคยอยู่ข้างบนไปไว้ข้างล่าง เป็นยังไงบ้างคะ ท่ายากของเรา รู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกอึดอัดไหม พี่แพนเชื่อว่าใช่ เกี่ยวอะไรกับ Service Mind Service Mind เนี่ยเกิดจากการทำอะไรก็ตามที่เป็นอัตโนมัติที่เราทำบ่อยๆเกิดมาจากใจไม่ได้เกิดจากการบังคับ เพราะเวลาเรายิ้มให้ใครถ้าเป็นการบังคับ รอยยิ้มของเราก็คงจะเป็นรอยยิ้มที่ไม่จริงใจ น้ำเสียงของเราก็คงเป็นน้ำเสียงที่ไม่จริงใจถูกไหมคะ Service Mind สร้างได้ยังไง ง่ายมากเลยค่ะ พี่แพนขออนุญาตแชร์เรื่องราวเรื่องหนึ่งให้น้องๆลองเอาไปใช้ก่อนนะคะลองไปคิดดูนะคะ ถ้า ในวันในงานเลี้ยงปีใหม่ของบริษัท นะคะถ้าน้องๆอยู่ที่ร้านมีการจัดปีใหม่ประจำปีเชื่อว่าเจ้าของร้านก็อาจจะมีรางวัลใหญ่หรือเป็นรางวัลพิเศษใช่ไหมคะ นึกถึงว่าในงานนะคะ ถ้าเจ้าของร้านนะคะจับรางวัลใหญ่ขึ้นมาเป็นชื่อของเรา ตอนนั้นเนี่ยเราต้องขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีพี่แพนถามว่า ระหว่างที่เราเดินขึ้นไปรับรางวัลเนี่ย ต้องมีใครบังคับไหมคะว่าให้เรายิ้ม ให้กับคนที่กำลังจะมอบรางวัลให้เรา เราคงจะยิ้ม ตั้งแต่ก่อนขึ้นบันไดด้วยซ้ำเราก็โดดดีใจตั้งแต่ตอนแรกที่เรารู้ว่าเราได้รางวัลถูกไหมคะหลังจากนั้นเราก็จะมีรอยยิ้มเดินยิ้มไปตลอดเส้นทางจนถึง จุดที่เราจะได้รับรางวัล พี่แพนเชื่อว่าไม่มีใครบังคับให้เรายิ้มเลย เมื่อถึงจุดที่เรากำลังจะรับเงินรางวัลหรือว่าของรางวัลชิ้นใหญ่นั้นน่ะ ต้องมีคนบังคับไหมคะว่าเราจะต้องยกมือไหว้คนที่กำลังจะให้รางวัลกับเรา พี่แพนก็เชื่อว่าไม่มีใครต้องบังคับเราค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะความรู้สึกของเราตอนนั้นน่ะเรากำลังขอบคุณคนที่อยู่ตรงหน้าเรา ขอบคุณเจ้าของร้านที่กำลังให้รางวัลกับเราขอบคุณใครสักคนที่กำลังจะยื่นสิ่งดีๆให้กับเราค่ะ กลับมาที่งานของเราค่ะ ถามว่าทำไมเราต้องมีทีม QA มาคอยสอดส่องมาคอยดูแลว่าน้องยิ้มไหมน้องหน้าบึ้งหรือเปล่าลูกค้าร้องเรียนหรือเปล่าทำไมต้องมี ก็เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ย น้องๆอะค่ะยังไม่ได้รู้สึกขอบคุณลูกค้าเหมือนกับขอบคุณคนที่ให้รางวัลเราบนเวที ถ้าน้องเห็นลูกค้าทุกครั้งแล้วรู้สึกอารมณ์เดียวกับคนที่ให้รางวัลเราบนเวที ก็ไม่จำเป็นต้องมี QA ไม่จำเป็นต้องมีทีมงานใดมาคอยสอดส่องการทำงานด้วย Service Mind ของเรา ไม่ต้องมีใครมาคอยจี้ว่า ยิ้มหน่อยนะ อย่าทำเสียงแบบนั้นสิควรจะเป็นเสียงที่นุ่มนวลลื่นหู แต่งกายให้เรียบร้อยนะแต่งหน้าด้วยนะ พี่แพนเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องมีเลยค่ะเพราะถ้าในใจของเรารู้สึกขอบคุณคนตรงหน้าขอบคุณลูกค้าที่เอาเงินมาให้ ไม่มีลูกค้าก็ไม่มีเรา ตอนแรกๆอาจจะรู้สึกดีว่าสบายจังเลยวันนี้ไม่ต้องรับลูกค้าที่วีนเหวี่ยง แต่สักพักนึงเราจะเริ่มรู้สึกว่า เราไม่มีคุณค่าอะไรเลยอะ ถ้าเราไม่ได้ทำงานในการบริการของเราถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ค่ะสิ่งที่แพนอยากฝากก็คืออยากให้เราเห็นคุณค่าในงานของเรา ดูแลลูกค้า ซึ่งเป็นบุคคลผู้มีพระคุณของเราด้วยหัวใจแห่งการขอบคุณเพราะพี่แพนเชื่อว่าถ้าเรามีใจที่ขอบคุณ เราจะทำงานได้ดีโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบังคับเราเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้งาน service ของทุกคนเต็มไปด้วยความสุขนะคะ บ๊ายบาย